คุณเคยใช้ประโยคไหนในการจีบ เดี๋ยวไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพี่จัดให้น้อง ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องเล้าหรือเดี๋ยวจัดให้
เกิดแล้วเหรอ
การจะจีบด้วยประโยคไหนครับ
ครับ เดี๋ยวกันไปซื้อของแป๊บหนึ่งเอาไลน์ไหม
นี่ นี่ เป็นยังไง
ยังไง
เป็นยังไงพี่คิว
เอาไลน์ไหม ชิบหายแล้วกัน เคลียร์เองนะ ว่าไงผ่านเปล่า ผ่านของ mini heart ให้กันหน่อย
โอเค
ออฟคุณจะน้อยหน้าไม่ได้นะ
ครับผม ก็ต้องขยับซ้ายนิดหนึ่งครับคนนี้ขยับนิดนึง
ทำไมอ่ะ
หัวใจเราจะได้ตรงกันไง
โห มุกนี้พี่ก็เคยเล่นนะเนี่ย
เฮ้ยพี่แต่ว่ามันเนี่ยมัน back to school จริงๆไง
มันย้อนกลับไปยุคแบบ2
อันเนี้ย
วันน่ะ
ใช่
เอานี่คือการจีบเราเบบี
ครับ
แล้วถ้าเกิดจีบกันเองอ่ะ
จีบกันเองคำพูดไม่ได้ครับต้องทำไม่
เฮ้ยออฟทำอะไรอ่ะ ออฟทำอะไรอ่ะ
อันนี้คือจีบ แล้วก็กันไงจีบกัน จีบอย่างนี้ อันนี้คือจีบติด อันนี้คือจีบไม่ติด อันนี้คือจีบเท่าไหร่ก็ไม่ติด
อ๋อจีบเท่าไหร่ก็ไม่ติด
ใช่ครับ
โอเคไหมเขาโอเคไหม
ได้ครับได้
อะไรนะ
เดี๋ยว
อะไรนะ
จีบติดยัง
นี่ไงติด
นี่ติดนานแล้วด้วยนะเนี่ย
นี่ติดแล้ว
นี่ติดนานแล้วด้วย
เออ
ติดจนอาหารเป็นไงบ้างครับหมอ อะไรนะ แล้วน้องการ
ติดเมื่อกี้ติดเมื่อกี้ติดครับติดครับ
ติด แล้วถ้าเกิดการต้องจีบออฟอ่ะ
อุ้ยจีบไม่เป็น
ปกติเราอยู่เฉยๆเขาแค่เข้ามาใช่ไหม
ใช่ส่วนมากเขาจะอยู่เฉยๆครับคนจะเข้าหาเขาเองอยู่แล้ว
อ๋อ
อยู่แล้ว
คนจะเข้าหาเขาเองคนคนนั้นคือ
ก็มีผมบ้างคนอื่นบ้าง คนอื่นบ้างนิดๆหน่อย
แล้ว เวลาคนอื่นเราโอเคเหรอ
ๆเรารู้ว่าคนอื่นเขามาเล่นๆอยู่แล้วไงครับ
อ๋อ แล้วเราอ่ะ
เล่นเหมือนกัน แต่เล่นมา8 ปีละ
โอ้
นานไหมพี่คิว
โห โอ้ เฮ้ย
ครับพี่ฮะ
เอาเรื่องว่ะ
เนาะ มันต้องเอาหน่อยมันต้องเอาหน่อย
โอ้ยพี่ออฟเขามาแบบจริงจังเขาแบบจริงจัง
เอาเรื่องว่ะเล่นเล่นมาแค่8 ปีเอง
ใช่
โหเอาเรื่องว่ะ
สู้ไม่ได้ครับ
เราไม่สู้อะไรเขาหน่อยเหรอ
ใช่เป็นคนไม่ค่อยสู้อะครับ
ใช่ครับเขาจะหน่อยเฉย
แบบอยู่อย่างนี้ก็จะไม่ค่อยสู้อาจจะไปสู้แบบข้างในไง
ในบทบาทในบทบาท
ใช่
เราเป็นฝ่ายถูกกระทำ
ใช่เอ้ยใช่ปะ
แล้ว
ครับ
เราก็เป็นสายแบบโดนกระทำแบบรุนแรงด้วย
บ้างพี่คิวมันก็ไม่ได้แรงตลอดทุกวันหรอกบางวันก็ไม่มีแรงครับ
ทำงานมาเหนื่อย
ใช่ครับก็แบบ
ใช่ครับ
อ๋อ
เอ้ยก็วันหนึ่งก็อาจจะคุยกันปกติบ้างคุยกันรุนแรงบ้างทำนู่นทำนี่ทำนั่นกันบ้างครับ
อ๋อ ตอบสักเคลียร์เลยนะเราเนี่ย
เอาให้กระจ่าง
เอาให้กระจ่างเอาให้กระจ่างอ่ะ
ใช่